สวัสดีครับ ช่องลูกอีสานในเมืองเหน่อครับ คนชัยภูมิพัดทินนะครับผม วันนี้มายามหนูครับ นี่ครับหมายครับ น้าลูกคนเยอะพรผูกคอตาย ไกลครับพี่น้องคลิปนี้ยาวแน่นอนครับผม หอยงามๆอยู่ครับ นี่ครับแพ้วครับผม จอดรถหมงแพ้วแล้วล่ะ รุ่นกันเลยครับ เขาเพิ่งปล่อยน้ำครับผม อันแรกติดบ่ หอยงามๆอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้อันแรกก็ติดแล้วครับ อันนี้บ่ได้เมฆนะครับนี่เบื้องนี่ครับ บ่ได้เมฆนะครับช่องผมบ่มีการเมฆครับ เอ้ยเนี่ยครับ โอ้โห น้ำหอมผู้ใดที่ซื้อน้ำหอมผมไปนะครับสังเกตได้เลยว่ามันติดแต่ตัวผู้เลย มันติดแต่ตัวผู้ มันนี่ติดตัวผู้หลายกว่าตัวแม่เนาะครับผม พี่น้องสังเกตบ่ครับ เดี๋ยวเนี่ย หนูเนาะครับตัวแม่ตัวนิดเดียวมันก็เป็นสัตว์แล้วเด้อครับ ตัวน้อยเดียวหนึ่งครับ ผมนึกว่าลูกหนูเด้ อันหนึ่งโอ้ติดพี่น้องติด นี่ครับ ปาดถู เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผม ถู เอาแล้ว เอาแล้ววักผูอีกแล้ว โอ้ เอาแล้วครับเลิกดีแล้วครับผมเลิกดีแล้ว ที่เนี่ย ของทั้งพุ่นสองอันนะครับนั่นนะ มันขนาดใหญ่ๆนี่คือจิคักปะ ผมว่า เลิกดีมันก็ โอเคตันตัว เฮ้ยสุดอีหลีว่ะ ว้าย คือแล้วพี่น้อง ขนาดน้อยๆหนึ่งเด็ดน่ะนะพี่น้องนะ หนูมาตั้งใส่ เห็นห้อยมันครับบ่ต้องเห็นบ่ต้อง เบิ่งหูหรอกครับซุมือเนี่ย ห่างด้วง PVC นะ บ่ต้องเบิ่งหู โอ้อันนี้บ่ติดว่ะ นะครับผมหาว่าสิครับ บ่ติดครับพี่น้อง คลิปนี้ยาวแน่นอนครับ ยาวแน่นอน ขอจิกตัวได้แบงมึงเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเนี่ย เพื่อ วู้ พุด ไปเบิ่งพุ้นเลยครับ <coughs> ขออภัยครับ อู้ดครับ ครับพี่น้อง เนี่ยครับ หมายครับ ห่างใกล้ๆ เลยครับ มา ไม่ต้องไปสนใจ เนี่ย เด้ นี่ครับ แพ้วครับ แพ้ว ลุ้นกันดู ได้บ่ ติดบ่ ติดบ่ อันนี้ มิดซีดีเลยมั้ง มิดซีดีครับพวกเนี่ย โอ้ ซีดี ที่แหกหมานอยู่วะ ที่แหกหมานอยู่ ไปครับ พุ้นนะครับ เลาะดงอ้อยพุ้นครับ โอ้ อ้อม อ้อม อ้อมมานี่ อ้อมมานี่ แล้วก็มานี่ มาหารถ ใส่คำว่านับก้าวใส่เลยครับ 30 ก้าวใส่ 30 ก้าวใส่เลย นี่ครับ 30 ก้าวใส่ ตอนนาปังได้ไปหลายตัวอยู่ครับ ผมจำบ่ได้ว่าได้ถ่ายคลิปหรือเปล่า ช่วงนั้นผมยุ่งงาน ผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เอากันตรงๆ เลยพี่น้อง ทั้งหนี้ทั้งสิน โอ้ <coughs> มีบ่เนี่ย ติดบ่เนี่ย มิดซีรีครับอันนี้ ครับ เบิ่งหน้าพุ้นครับ เป็นแพ้วตะไคร้ นี่หนูมันหนาหลายเนาะ เอาเขาไหม เอาเขาไหม โอ้โห เรียบร้อย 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 นี่หนูหยังเนี่ย โอ้ หนูขัว หนูขัวลูกหนู อาจจะเป็นลูกหนูครับ มาแล้ว มาแล้ว เอาพ่อแม่มันไปไสนี่ เอ้อ แม่บ่เอา เอาแต่พ่อ นี่ครับ แป้ว เอาเข้าไหม เอาเข้าไหม ไม่เอา เอ๊ะ หนูช่วงนี้คือบ่ลง น้ำมันยังมีอยู่เด้อครับ แต่แบบเนี้ยครับ ห่างดีครับ แบบนี้แหละครับ หนู ถ้าหนูหลาย หนู ถ้าหนูมีเนี่ย หนูมันสิติดดีครับ ที่แบบว่า น้ำพอจะเจียนะครับ เอ้ย บ่แม่น น้ำไอ้ดินน่ะ ก็เปียกๆ นะครับ หนูมันสิลงดีครับ มันสิหากินปูกินปลากินหยังไป ครับผมไปลุ้นนาครับ ครับพี่น้อง น่าจะอีเห็นครับ นะครับ ผมเสียบตรงนี้ครับ เสียบตรงคอเนี่ย น่าจะอีเห็นเอาไปกินครับ ลากไปใส่บนเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาก่อนครับผม โอ้ บ่เห็นพี่น้อง เนี่ยครับ ผมเสียบ นี่นะครับ การเสียบของผมนะครับ เนี่ย ผมที่เสียบใส่กอเขา ถ้าเสียบใส่ขี้ดินแบบเนี้ย มันบ่แน่นครับ ฮอยเห็นแน่นอนครับ ฮอยเห็นแน่นอน เนี่ยครับ ฮอยมันเนี่ย คาบแล่นเลยเด้อเนี่ย ด้วงนี่ ด้วงผมนี่นะครับ ถ้าติดนี่ มันบ่ไปบ่ไกลหรอกครับ หนูนี่บ่มีสิทธิ์ดิ้นไปไกลเลยล่ะ ดิ้นไปอย่างเดียวก็ใจขาดแล้ว สรุปหายนะครับ หาบ่พ้อหรอกครับพี่น้อง เสียเวลาครับ เสียเวลา ฮะ ฮกก็ฮก พี่น้องเบิ่งโลดเนี่ย ถ้าข้าเข้าไปดงอ้อยก็สิเลี้ยวด้วยนะ ตัวมัน นี่เห็นมันก็สิคาบไปไกลแท้ แต่ว่าอีเห็นแน่นอนล่ะครับ คนบ่ลักดอกครับ คนเท่านี้บ่ลัก พูดแล้วครับ แห้วขาวลากอยู่ โอ้ เฮ้ย ตกหลุม มันได้อีกตัวนึงแล้วเด้อน่ะ รับประกันเลยแหละ ติดเลยแหละ นั่นน่ะ อันนู้นก็ติดนะครับนั่น เดี๋ยวเบิ่งครับว่าตัวใหญ่ตัวน้อย นี่ครับ แห้วครับ อันนี้ก็ติดครับ แห้ว โอ้โห บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลยครับ นี่ครับ นอนเจียกขี้ตมนี่ ผมเสียบพุ่นนะครับ เนี่ย โอ้ บักใหญ่อีกแล้ว โอ้โห เกียกขี้ตมออกลอกแล้วพี่น้อง เนี่ยครับ ถ้าผู้ใดพ้อ อันนี้บ่ได้สอนนะครับนี่ โอ้ ใหญ่เลยนี่ บักนี่ ผมบ่ได้สอนนะครับ ผมแนะนำแล้วก็บอกวิธีกันนะครับ ถ้าพ้อหมายแห้ง นาแห้งนะครับ ดักถิ่มไว้จักอันสองอันก็พอ ถ้าพ้อนาเปียกๆ นำนาเปียกพุ้นนะครับ นำนาเปียกเลย ผมว่าน่าจะติดดีกว่านะ ประสบการณ์ผมนะ สไตล์ของผมก็สิเว้าแบบนี้แหละครับ เว้าปุ๊กปุ๊กปุ๊กแบบนี้แหละครับ แต่ผมบ่มีหยังนะครับ ผมเป็นคนสไตล์นี้นะ โอ้ เสียดายเด้อพี่น้อง มึงต้องได้นะ เสียดาย เสียดาย เอา คือยามมาหลายแล้ว ด้วงคือมีส่ำนี้เนาะ ที่นี่เนาะ ว้าย ไปเบิ่งกันอีกนะครับ มุมนี่เลยนะ สไตล์ไผสไตล์มัน ผมเบิ่งคลิปอยู่เด้ เถียงนาวิดีโอกับบ่าวแมนเนี่ย <laughs> คล้ายๆ กันครับ การเว้าอะ บ่าวแมนกับเถียงนาวิดีโออะ ติดบ่พี่น้อง เอาไหม โอ้โห อย่าบ่ติดว่ะ เออ มองนี่แหม ครับ ไปเบิ่งกันพุ่นครับพุ่นนะ เดี๋ยวย่างก่อนครับ ลุยเลย เข้าม่วน หนูตัวเดียวแล่นอ้อมทีบบ่เดี๋ยวนี้ ติดอยู่เด้ อันนี้ติดบ่ ติดไหมครับ ติดไหมครับผม ใช่แล้ว เงียบครับผม นี่ครับ ไปลุ้นอันนู้นครับ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ใส่เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยแพ้ว โอ้โห ลั่นผิดพี่น้อง โอ้ยเนาะยางมาตั้งไกลลั่นผิดมานะ แพ้วครับ น้ำมันว่าท่านได้แห้งเท่าไหร่ได้ครับ แบบเนี้ยห่างไปเลยครับ ติดแนวติดเสียบไปเลยครับผม เนี่ย ติดวะ นี่เหลียวบ่เห็นอันนี้เจ้าของ กลางทางครับ ติดครับ ติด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 โอ้ยโอ้ยอ่ะ เอา ไป ต่อครับพี่น้อง ย่างลุยเลย ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวครับขอเก็บหนูนะครับ นี่ปลาอ้อย สกัดไว้นี่อันนึงครับ นี่ครับ ใช่แล้ว น้อง อนุชา โอ้อันนี้บัวติดพี่น้อง ครับ บัวติดผมก็ท้าให้เบิ่งเด้ มันไม่ได้ ไปท้าอันติดไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิด่าข้อแล้วแล้ว รอครับ หนูขั้วนี่หลายโพดนี่พี่น้อง หลายครับ นี่มีแต่หนูขั้วทั้งนั้นเลย นี่ครับ ห่างไว้นี่อีก2 อันนะครับใกล้ๆกันเลย คือว่าถ้าสิเอาตัวอีหลีเนาะครับ ถ้าคนอื่นมาห่างก่อนนะ น้ำหอมผมนะ ถ้าพ่อห้อยนี่ผมว่าบ่รอดวะ อันนี้ขอโม่นิดหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้โม่หรอกของแท้นี่แหละครับ ของแท้นี่แหละ พูดอะนอนอัดลาดอยู่เห็นบ่ เห็นบ่ ผมบอกแล้วว่านี่ห้อยมันอยู่นี่ เนี่ยครับ เนี่ย อย่าไปห่างมองนั่นครับห่างโอ้ยโทษ ผมเอาตีนนั่นเอาขาเคลียร์เนี่ยมันเป็นอย่างนะครับ ขอโทษหลายๆครับผม นี่ครับเสร็จ เสร็จพี่น้องเสร็จ นั่นน่ะอันนึงห่างใกล้ๆกันนะไปเบิ่งว่ามันติดอีกบ่ ติดเรื่องอันบ่ นะครับโอ้นี่ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ห่างสตัดไปนี่ ว้ายพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บักเด้งครับบักไงครับผม บักไงเลยตัวนี้ ปาดโถ ปาด ปัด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  โอ้ ปาดที่โทษที่ถัง สองอันติดครับผมบักเด้งบักเด้ง ตัวนี้ใหญ่ดีวะพี่น้อง นะครับไปลุ้นกันพูดนี่ครับ เริ่มมีน้ำหนักพี่น้อง เริ่ม <laughs> เจอบักบิ๊กไปบ้างเลยนะ อันนี้ติดป่ะครับนี่ โอ้อันนี้เงียบครับ อันนี้เงียบเดี๋ยวลงไปเอากันครับ อุ้ยเข่า ทุลักทุเลขนาดแล้วพี่น้อง มันหนักขึ้นกันเด้อครับ โอ้โหบ่มีลูกหาบ มันนี่ห่างไว้29อันโอ้ นี่ถ้าบ่29อันครับ เมื่อนี้ถ้าบ่นี่เห็นเอาไปกิน ได้อีกเด้ครับ ได้อีกเป็น6เลยเด้ห้องเลย หาเลยวะ โอ้อันนี้ น้ำมันหลายห่างเลยบ่ติดครับ บ่ติดครับพี่น้อง พูนนี่เลย17 นาทีแล้ว เอาเข้าไหมนะ เอาเข้าไหม <coughs> มิดครับมิดมิดมิด มิดจีพูนครับ ต่อครับผมพี่น้องครับ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องติดมั่งบ่ติดมั่งนะครับแต่ว่า ได้มาแล้ว ได้มาแล้วตักตัว8ครับ8 8 8ได้มาแล้ว8โอ้คืออยู่ดิ8คืออยู่ ติดไหม ติดไหม โอ้โหเละ ดวงผมเละเลย มันอย่างบุหนูมั้ง เข้าข้างหลังครับ ลักษณะนี้เข้าข้างหลัง อีกอย่างหนึ่งขี้ดิน ขี้ดินเหนียว ขี้ดินมันแหลว ดึงแล้วบ่ลั่นครับ ดึงแล้วไม่ลั่น บ่ได้ก็บ่เอา โอ้ ถิ่มหนูหลายตัวอยู่ครับมื้อนี้ครับ ลั่นผิดลั่นถูก ขี้ตมมันยังแหลวอยู่ครับ ถ้าขี้ตมแข็งๆ นี่ บ่ติดครับอันนี้ครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย ดักถิ่มดักทุ่มครับแท้ ดักถิ่มดักทุ่มพี่น้อง อันสุดท้ายของหมายนี่นะครับ แต่เส้นนี้บ่ทันได้ห่างเด้อ อันสุดท้ายของหมายนี่ เอาไว้จั่งซี้เลยนะครับ ออกไหม โอ้ ติด ติด ติดพี่น้อง ติด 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 ตัวแม่เด้เนี่ย เนี่ยท้องแล้วเด้ซ้ำนี่ครับเนี่ย เนี่ย ท้องแล้วเด้เนี่ย พูดได้ว่าหนู ผมนึกว่าลูกหนู ลูกหนูที่ใดได้ หนูตัวแม่ซุมื้อนี่ ตัวน้อยๆ มันก็นั่นแหละครับ ตั้งแต่มันบ่ทันเฮากินดอก ห่างอยู่เบิดปีครับ ครับ ไปลุ้นกันหมายหน้าครับ หมายสุดท้ายทางออกพุ้นล่ะครับ อ๋อครับผม เฮ้ย จักสองตัวนี่ ยุงหานี่คือขอหลายแท้เลย อีกสองตัวนี่ โอ้ เรียกกับฟ้าวเหรอครับ โอ้ย เอ้ย เสียบ โอ้ย อุปโถ คือแดน เทียบถิ่มเทียบทุ่มไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นเลย มันค่ำแล้วเด้ครับ บ่งนี้ ใกล้ๆ กันเลย นี่ก็บ่ติดครับ โอ้ คือลั่นฟ้าวอ่ะ โอ้ ถ้ามันเข้าข้างหลังครับนี่ครับ โอ้ ข้างหลังนี่ เข้าข้างหลังครับ จักจะฮู้ จักจะฮู้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเล่นกับเหล็กแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็เกี่ยวแล้วครับเนี่ยครับ อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว ทีนี้มันที่ไปไสวะทีนี้ เข้าป่าอ้อยเห็นเนาะ มาฮอดแล้วบ้านพี่น้อง โอ้โห ลั่นผิดไปหลายอันอยู่ครับ แล้วก็ไอ้นั่น พอได้กินอยู่เลยครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ บักพี่บิ๊กไปไสวะ บักบิ๊กใหญ่ ไอ้หมา ครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ น้ำหอมนะครับ ทักเฟซมาได้ครับผม หรือเม้นมาได้ครับผม คลิปนี้ลูกอีสานเมืองเหน่อก็มีความหมานอยู่ครับ คลิปนี้คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม มันยาวแล้วครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ